ปีนักษัตรเป็นปีตามปฏิทินสุริยคติไทย โดยนับรอบละ 12 ปี และเป็นคติการนับปีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในภูมิภาคเอเชีย สำหรับปีนักษัตรของไทย ใช้รูปสัตว์กำหนดเป็นสัญลักษณ์ประจำแต่ละปี เช่นปีชวดคือหนู ฉลูคือวัว ขานคือเสือ เป็นต้น ดังปรากฏอยู่บนตราประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วย สำหรับในปี 2554 เป็นปีเถาะ ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปกระต่าย ดังนั้นหากถือคติความเชื่อเรื่องปีนักษัตรของทางภาคเหนือ ก็ต้องสัมพันธ์กับคติการบูชาพระบรมธาตุอีกด้วย ดังปรากฏเป็นประเพณีการไหว้พระธาตุประจำปีเกิด เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยพระธาตุประจำปีเถาะคือ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน